ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Hideout Resort แล้ว เป็นรีสอร์ทน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดได้ไม่ถึงเดือนเลย หลังที่เราเดินทางมานอนนั่งเรือประมาณชั่วโมงนิดๆ
ใช่
ตอนแรกนึกว่าจะนานกว่านี้ เพราะตามตารางเรือมันบอกว่าเกือบสองชั่วโมง
แล้วตอนเดินทางจากท่าเรือเข้ามาถึงที่รีสอร์ทเนี่ยใช้เวลาเกือบสี่สิบนาทีนะ
ใช่
ไอเรานึกว่าเหมือนเดินทางข้ามจังหวัด
คือเราเข้าใจมาตลอดว่าที่เกาะกูดอ่ะมันเล็ก
เออ
จริงๆมันมันกว้างมากเลยอ่ะ
ปรากฏว่า มันกว้างอ่ะแล้วใช้เวลาเดินทางนานมากเพราะงั้น
มันเป็นภูเขาด้วยอ่ะต้องนั่งรถ
เออ ใครจะมาทำใจนิดนึงจากท่าเรือมาถึงที่พักเนี่ยแล้วแต่ที่พักเนาะ
แล้วแต่ที่พัก
แต่ที่ Hideout นี่ใช้เวลานานหน่อยอ่า
นานนานอยู่ เพราะว่ามันอยู่มันอยู่คนละฝั่งกับท่าเรือเลย
โอเคไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักเนาะเดี๋ยวพาไปดูห้องพักว่าแนวพักเป็นยังไงแล้ว
เขาบอกว่าที่เนี่ยสวยมาก
ใช่
เราเลยทริปนี้เราจะมาพักผ่อนเนาะ
เออ
เหมือนเที่ยวถ่ายรูปสวยๆในรีสอร์ท
ใช่
เขาบอกว่ามุมถ่ายรูปเยอะมาก
ใช่ อืมที่สำคัญคือที่สำคัญคือเกาะกูดเนี่ยน้ำทะเลทั้งใสและสวย
เดี๋ยวตามไปดูกัน อืม
เดี๋ยวเราไปรู้ลุ้นกันว่าจะใสและสวยมีเขาว่าไหม
ตอนนี้เราเข้ามาถึงที่ห้องแล้ว
อืม
ห้องของเราเป็นห้อง sea view
อืม
คือวิวมองเห็นทะเลแต่ไม่ใช่แถวแรกสุด
อ่ะฮะห้องเลย บี ห้า นะ
บี ห้า นี่ข้างในห้องน่ารักมากดูดิ เป็นโทนสีขาวแล้วก็แบบแต่งด้วยหวายทุกอย่างเป็นหวายอ่ะ
อืม คุมโทนแบบสีแบบไม้ไม้ผสมกับสีขาวเออคลีนคลีน
clean clean นะ มินิมอลมากน่ารัก
อ่ะในห้องมีอะไรบ้างมีเตียงนะ
แบบทะเล มีติอุปกรณ์ครบทุกอย่าง
อ่ะให้ดูนี่ปึ๊บ
นี่เก้าอี้น้ำน่ารักว่ะ
มีเก้าอี้พื้นนะนั่งเก้าอี้หวาย
น่ารักเนาะ
แบบนั่งพื้น แล้วของใช้ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง
กระจกโต๊ะเครื่องแป้ง
สุภาพสตรี ถูกใจสิ่งนี้
ทุกทีทุกวันนี้ก็ยังพกกระจกมาอยู่ดี
เออเพราะบางที่โรงแรมกระจกมันเล็กนะอันนี้โอเคใหญ่อ่ะข้างใน
ใช่ ก็มีนี่
complimentary
ดูมินิบาร์ดูนี่
อืม
ดูที่ใส่
น่ารักนะ
เนาะ
นัวนัวยกมาจากช้างม้อยเชียงใหม่เครื่องสาร
ว่า เกาะกูดตู้เย็น
นี่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เอามาเอง
นี่ตู้เก็บของทั่วไป
ตู้เสื้อผ้ามีเซฟด้วยมีร่มเผื่อฝนตก
พาดูห้องน้ำเดี๋ยวเรื่องสำคัญของเรา
อ่ะ ห้องแต่ห้องนี้กว้างมากนะ
อืม
นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำก็กว้าง
อืมใช้ได้นะ
ทุกอย่างก็ยังคุมโทนเห็นปะ
นี่ขนาดที่แขวนผ้าเช็ดตัวยังเป็นไม้เลย
ยังเป็นไม้เลยนะเป็นหวายเนี่ยทุกอย่างคุมโทนจริงๆ
เออ ลองเปิดได้น้ำแรงเปล่าน้ำแรงเปล่าชอบมีปัญหาน้ำไม่แรง
ไม่รู้ว่าตรงนี้มันก็ไม่
โอ้โห ดี ห้องน้ำดี
รออาบน้ำ
โอเคไป ก็นี่เราก็พาดูห้องเสร็จแล้วเนาะ
ห้องก็ประมาณนี้
อือฮึเดี๋ยวเรา
ไปถ่ายรูปข้างนอก
ออกไปถ่ายรูปเล่นข้างนอกดีกว่าก่อนที่ว่าไม่รู้เย็นนี้จะอากาศจะเป็นไงเพราะพยากรณ์อากาศอุตุบอกว่าพายุกำลังจะเข้าฝั่งทางอีสาน
เร็วมากพยากรณ์อากาศ
โอเคไป รีบไปถ่ายรูปเล่นดีกว่าเผื่อพรุ่งนี้ฝนตกเราจะได้พักผ่อนของจริง
ไป ที่เมื่อกี้เราก็ไปเดินเล่นถ่ายรูปมาแล้ว ที่นี่สวยมาก
อืม
ตรงแบบริมหาดอะ แต่วันนี้เสียดายน้ำมันขึ้นไปหน่อยมันเลยแบบไม่เห็นหาดเท่าไหร่
อ่า ใช่ แต่น้ำมันใสมากนะ
น้ำใสมาก
เออเหมือนที่เขาบอกนะเกาะกูดนี่น้ำใสจริงๆอ่ะฮะ
ใช่ใสจริง
ก็นี่เราก็ถ่ายรูปเล่นเดินเล่นแล้วเดี๋ยว พักผ่อนก่อน
ๆอืม
นะช่วงบ่ายแดดมันแรง
มันร้อนละอืม
อ่าเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวว่ากันใหม่ว่า เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะ
เดี๋ยวออกมาถ่ายรูปใหม่
เออออกมาถ่ายรูปเดินเล่นเดี๋ยวนั่งริมหาดเงี้ยแล้วก็ทานข้าวเย็นเนาะ
อืม
ไปไปพักผ่อนกันดีกว่าแล้วเจอกันตอนเย็น
หลังจากที่เมื่อกี้เราก็เดินเล่นถ่ายรูปตอนเย็นอะพระอาทิตย์ตกอะสวยมาก ขนาดไม่ได้ตกหน้าหาดนะตกหลังเขาอะแต่แสงก็ยังแบบสวยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ที่แรกตอนตอนเย็นเรานึกว่าจะมีพายุเนาะ
ตอน เออ เราก็รีบถ่ายรูปกัน
ไม่มี นี่ดึกแล้วมีพระจันทร์ขึ้นต่างหาก่
ใช
อ่ะอันนี้ก็ถึงเวลา
นี่มื้อเย็นมื้อแรกที่ hideout เกาะกูด
อ่ามีเมนูอะไรบ้างวันนี้
อันนี้เป็นข้าวผัดกุ้ง
อ่าข้าวผัดกุ้ง
นี่ข้าวผัดปู ต้มยำกุ้ง นี่น่ากินมาก
อืม
ยำแซลมอนสด
อ่ะฮะ
แล้วก็อันนี้เขาแนะนำบอกว่าเป็นอร่อยคอหมูคั่วเกลือ
อ๋อคอหมูคั่วเกลือ อ๋อโอเค
อันนี้ปลากระพง
เออเมนูไหนไหน
ปลากระพงกับน้ำยำแอปเปิ้ล
อืมอ่ะให้ดูหน่อย อ่าประมาณนี้นะ
ใช่สี่อย่าง
เออมื้อนี้ก็ประมาณนี้สี่อย่าง ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่าเย็นนะ
อืม
ก็เอออันนี้อันนี้จุดไฮไลท์ที่เนี่ย
นี่เป็นบาร์
อืม
เป็นบาร์แต่เปิดทั้งวันนะไม่ได้เปิดแค่กลางคืนกลางวันก็ไปสั่งเครื่องดื่มอะไรได้
แล้วถ่ายรูปสวยนะ
สวย
เออ
อันนี้ก็สระว่ายน้ำตอนกลางคืน ตอนกลางวันอ่ะเป็นสระว่ายน้ำปกติ แต่ตอนกลางคืนเขาจะเปิดจากุชชี่
อืม
แล้วก็มีไฟแบบสีๆด้วย
วิบวับวิบวับ
วิบวับก็มา
เออ
ใครแบบอยากมาแช่ก็ตอนกลางคืนไม่มีแดดด้วย
อ่ะ โอเค
ชิวๆอ่ะ
ไปเราไปกินข้าวกันดีกว่า ก็สำหรับ day หนึ่งก็ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ว่าจะเจอพายุเปล่า
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตามลุ้นกันว่าพรุ่งนี้จะจะได้เราเสพวิวสวยๆไหม เอออีกนิดนึงทริปนี้ก็พักผ่อนเนาะไม่ค่อยได้ออกไปไหนหรอกก็คืออยู่รีสอร์ทแหละคือมันอาจจะไม่มีที่เที่ยวเยอะแต่เราก็จะมารีวิวให้ดูว่าถ้าเกิดมาที่
ชิลๆ
hideout เกาะกูดเนี่ยหรือถ้าเกิดมาเที่ยวสไตล์อยู่เที่ยวรีสอร์ทอะ
อยู่แต่อยู่ในรีสอร์ทที่พักเป็นยังไง
เออมันจะเป็น feeling จะเป็นไงนะพอบางคนมาเที่ยวเกาะไปไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อะไรเงี้ยแต่เราเลือกที่จะพาพักผ่อนอย่างเดียวก่อน
แต่ที่เนี่ยมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ
เดี๋ยว เออใช่โอเคเดี๋ยวไปตามดูพรุ่งนี้เสาร์นี้ไปกันแล้ว
บ๊ายบาย
เจอกันพรุ่งนี้
หลังจากที่วันนี้ day สองแล้วเราไปทานข้าวเช้ามาตอนเช้าตอนนี้แบบเราเห็นตอนแรกฝนจะตก
อ่า
แล้วเสร็จแล้วอยู่ๆก็แดดออกก็เลยมาถ่ายรูปเล่นริมทะเล
มันเหมือนมัวมัวเนาะมันเหมือนจะไม่มีแดด
เออแต่มันก็วันนี้แหละวันที่เขาบอกพายุเข้าแล้ววันเนี้ย
อ่าฮะ
อืม ดูดิน้ำแบบใสมาก
ให้ดูก่อน นี่สมเป็นเกาะกูดจริง
น้ำใสมากแล้วทรายนิ่มมากเลยเนาะ
เออ
ทรายแบบนิ่มมากนิ่มมาก
คือแบบน้ำใสจริง
ดูดิดูสีดิ
นี่ขนาดว่าวันที่แดดไม่จัดนะ
เออดูฟ้าแบบดูมัว
เออดู ดูดูสีฝั่งนู้นนะ
นอนนอน
โอเคนี่เราก็ถ่ายรูปถ่ายเล่นแล้วนะเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูแล้วก็ที่จริงกิจกรรมมันก็ไม่ค่อยมีหรอกที่เนี่ย
นี่ไปพายนี่
อ๋อเออนี่
paddle board
paddle board แล้วก็
อยากพายมานานแล้ว
นี่เรือคายักมันไม่ได้พายนะ
ไอ้ paddle board ใครว่าง่าย
เออ ก็ ทริปนี้ก็แบบมาแบบสบายๆเนาะอาจจะไม่ค่อยถ่ายอะไรให้ดูมากแต่ก็จะจะถ่ายให้ดูบรรยากาศว่าเกาะกูดเนี่ยเนาะมันน่าพักผ่อน
อืม
น้ำใสจริงอากาศดีเดี๋ยวเราจะไปจุดนี้ เขาเรียกว่าจุด
เดินเดินไปตรงนู้นไม่รู้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเออ
จุด sunset นะ จุดจุดชมพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตก
ตรงนั้นน้ำเขียวอะไรเห็นปะ
เออ เดี๋ยวไปถ่ายตรงนั้นให้ดูแล้วเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูเนาะก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากก็เดินเล่นถ่ายรูปพักผ่อนตามปกติแล้วเดี๋ยวก็อาจจะพักผ่อนนะแล้วก็ว้าไปตอนเย็นเลย
เนี่ยตรงเนี้ยก็ถึงแล้ว The Secret Beach
เออเขาตั้งว่า The Secret Beach
หาดลับ
เออ
เนี่ยมองเห็นโรงแรมเลยอะ
นะพอมองย้อนไปสวยเนาะ
สวย
แล้วน้ำฝั่งเนี้ยให้ดู
ตรงเนี้ยสวยมากนะมันสวยมาก
น้ำมันใสยิ่งกว่าตรงหน้าโรงแรมอีกอะ
ใช่ตรงเนี้ยเขียวกว่าเออ
นี่ขนาดไม่มีแดดนะ โหถ้ามีถ้ามีแดดนี่ไม่จะพี่ว่าจะสวยขนาดไหน
จริงนี่นี่ไม่มีแดดน้ำยังเขียวเลย
มีต้นไม้ให้ถ่ายรูปมี
ไอเนี่ยเหมือน
ต้นท่อนไม้
เหมือนเอามาวางไว้ให้ถ่ายรูป
อ่ะฮะแล้วก็ฝั่งนู้น มีโขดหินนะ
เออเป็นแบบแหลมเหมือนแหลมเนาะอันนี้ออกมา
ใช่ ก็คือเป็นโขดหินแบบเออสวยอะเอาว่าสวยถ่ายรูปได้แต่เราไม่ได้เดินไปเนาะเพราะน้ำมันสูงขี้เกียจเดี๋ยวลื่นล้มอีก
เออหินมันลื่นอะ
ที่นี่ก็ถ่ายรูปมันดีเหมือนกันมุมไม่เยอะแต่ก็ใช้ได้นี่มีต้นมะพร้าวต้นนี้ลูกต้นหนึ่ง เท่ๆข้างหลังนี้
ต้นมะพร้าวมีทุกฉากเลย
เออโอเค เดี๋ยวเราก็จะเข้าห้องเนาะ ล้างเนื้อล้างตัวอาบน้ำพักผ่อน
อาบน้ำก่อน
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะพักผ่อนยาวๆตอนบ่ายก็เดี๋ยวดูว่าจะ ออกมาได้เล่นไหม แต่ก็รีสอร์ทก็จะประมาณนี้ ถ้าถามว่ามีอะไรทำเยอะไหมก็ไม่เยอะ ก็มี paddle board เมื่อกี้ที่เห็นแล้วก็มีเรือคายัก
แต่ดี ชิลนะชอบ
เออแต่ส่วนใหญ่คนที่มาเขาก็จะมาพักผ่อนเนาะพกงานมาทำพกโน้ตบุ๊กมาทำหรือก็มานั่งมานอนเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าที่เนี่ยเขาทำเป็นซุ้มที่นั่งเล่นมาเยอะ
ใช่
เออแล้วมันก็แบบรับลมแบบดีอ่ะ
ตอนเย็นเราเห็นคนถือมือถือนอนเล่นตรงริมหาดเลยนะ
เออ
เอาว่าถ้าชอบความชิล ความสงบนะ ที่นี่โดน
ตอนเย็นคนลงไปเล่นน้ำเยอะนะเห็นปะ
เออ
เออน้ำมันใส
เอาว่าถ้าอยากพักผ่อนน่ะหนีไกลผู้คนมาเจอน้ำทะเลใสๆหาดทรายละเอียดละเอียดสบายเท้า
อืมที่เนี่ยแนะนำ
นะมานอนฟังเพลงกินข้าวพักผ่อนเต็มที่นะสามวันสองคืนกำลังดี
แล้วที่เนี่ยไม่วุ่นวายเพราะว่ามันเป็นมันเป็นหาดส่วนตัวเลยในอ่าวเนี่ยมีที่เดียว
ใช่ ไม่มีใครเข้ามาได้ด้วย
แล้วก็มีแค่ยี่สิบห้องเอง
ใช่เพราะงั้น
อืม
ความพลุกพล่านน้อยมาก
มันน้อยมากใช่
และมีสระว่ายน้ำด้วย
แต่ที่สำคัญคือมันเต็มเร็ว
ใช่
ต้องรีบจอง
ถ้าเกิดสนใจก็ลองวางแผนเนิ่นๆนะแล้วรีบถามเขาโอเคไปงั้นเดี๋ยวเดินกลับดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นอาจจะเป็นมื้อเย็นเลยก็ได้
อ่ะ แต่ตอนนี้เหมือนเหมือนจะหิวแล้วอะ
หรือจะเป็น โอเค
มื้อเย็นแล้วฟ้าสวยมากเมื่อกี้ได้ถ่ายไว้ด้วย
อ่าเดี๋ยวขึ้นอ่ะให้ดูภาพตัวอย่าง นี่
ฟ้าตอนแรกมันมืดฟ้ามัวดินมากเลยนะ
เออ
อยู่ก็แบบสีส้มขึ้นมาสวยมาก
ตอนแรกเห็นริ้วสีส้มๆนิดๆสักแป๊บหนึ่งโหฟ้าระเบิดนี่แหละ
เออ
เกาะกูดไม่เคยทำให้ผิดหวัง
เออ
เห็นใครมาเกาะกูดก็ชอบฟ้าระเบิดนะ
ใช่
โอเค
อาจจะเป็นอย่างนี้จริง
นี่เรากินแบบให้ดูเดี๋ยวแผ่นขวาดูนะ
ๆเฮ้ยวิววิว
นี่ มีสระว่ายน้ำเปลี่ยนสี
ตอนนั้นเดี๋ยวก็เป็นจากุชี่เนี่ยกลางคืน
เออใช่ ก็นี่ก็จะเป็นคืนสุดท้ายนะก่อนกลับพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้กลับละ
ก็ถือว่าเป็นทริปที่พักผ่อนนะ
ดีอะชอบ
แบบจัดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ออกไปไหนเลย
อืม
คือเที่ยวถ่ายรูป ทำกิจกรรมในหาดตรงนี้หมดเลย
ใช่ แต่ที่เกาะกูดเขาบอกว่ามันมีที่เที่ยวนะมีน้ำตกหลายที่
เขาบอกน้ำตกสวยด้วย
เขาบอกว่าตกสวยแต่ถ้าเกิดสมมติใครอ่ะมาพักแล้วอยากออกไปข้างนอกเขามีเช่ามอเตอร์ไซค์
เออลองติดต่อสอบถามกันเนาะเห็นเขาบอก
ติดต่อได้อืม
เท่าไหร่สองร้อยสามร้อยไหม
อืม
เออราคาก็ไม่ไม่ค่อยแตกต่างอืม
ก็ไม่ได้แพงมากนะ
ใช่ ก็สรุปแล้วคือ แนะนำถ้าเกิดใครเขาเรียกว่าหาที่เที่ยวแบบพักผ่อนหย่อนใจนะ
ชิวๆทะเลสวยๆแบบไม่ต้องลำบากอ่ะ
เออมาใกล้ชิดธรรมชาติคนน้อยๆ
อืม
เออจะหอบงานมาทำหรือจะมาพักผ่อนพักสมองเพื่อจะเกิดไอเดียในการทำงานต่อไปนะก็แนะนำที่นี่
ชิลเนาะ
เกาะกูดโดยเฉพาะถ้าเกิดมาที่เกาะกูดก็แนะนำ
ที่ไฮเอา
Hideout นะ ถ่ายรูปสวย
แล้วห้องพักเขาเพิ่งทำใหม่ด้วยทุกอย่างแบบใหม่
เออ ที่นี่เราขอพูดอีกเป็นครั้งที่ร้อยเวลาพูดถึงโรงแรมก็คือน้ำแรง
อืม
แอร์เย็น สบาย
สบาย
ถ้าน้ำไม่แรงนี่เซ็งเลย
แล้วที่นี่บ้านพักเขาเป็นหลังๆอ่ะมันก็จะแยกเป็นมีความเป็นส่วนตัว
เออใช่เนี่ยอย่างในภาพที่เห็นคือตรงให้เห็นตรงเนี้ย
เออก็แบบ ดีอ่ะ
บ้านเขาแยกเป็นหลังๆนะเออ
อืม
แบบเออออกแบบดีอ่ะ
ใช่
โดยรวมเราถือว่าราคาที่เขาโปรโมชั่นอยู่พันสี่ถึงไม่เกินสองพันอ่ะ เราเราถือว่าดีนะแล้วพักสองคนด้วย
ดีมาก แต่ก็น่าจะแล้วแต่ช่วงเนาะ
อาหารก็ ใช่แล้วแต่ ช่วงใช่
low season high season ก็ลองติดต่อสอบถามกันดู
แล้วถ้าเกิดไม่ออกไปไหนจะฝากท้องไว้ที่นี่
อาหารอร่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อเนี้ย
เรา อืมเรารับประกันเรื่องความอร่อยของอาหารคือเราลองมาแล้วแต่เรื่องราคาก็อาจจะนิดนึงนะ
อืมก็ตามอยู่บนเกาะ
อยู่บนเกาะ เอ่อโอเคไปสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ
ก็หากใครชอบคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ด้วยส่วนทริปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าบ๊ายบาย